Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold.
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการสายหลอนแค่อยากเล่า part ที่ 40 กันแล้ว โอ้ย บอกก่อนนะครับว่า ผมรีบทำให้มันจบนะครับนะ เหลืออีกไม่กี่สิบคนเองนะครับ ประมาณ3 50 80 ได้แล้วมั้ง <laughs> ผ่านแล้ว4 คน ผมรีบทำนะครับ ทุกคน ก็ ถ้าไม่ดูก็ได้นะ ผมรีบทำมาเสร็จเฉยๆประมาณนั้นโอเค ให้มันจบทีไอ้เรื่องนี้ <laughs> มาต่อเลย คนแรกที่เราจะเล่าก็คือ ฮาชิกิฮานะ แม่ลินเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับ ลินที่ว่าก็หมายถึง ฮาชิกิเลนนะครับนะ ว่านั่นแหละ คนต่อไปคนที่สองก็ ซายะ ให้เสียงภาคฮานาซาวะคานะ คนต่อไปก็คาวาโมโตะ มิซาโตะนะครับผมนะ ผู้ให้เสียงภาคฮิ ชิ กาวะ ยุย นะครับผมนะ คนต่อไปก็นัตสึกาวะไมนะครับนะผู้ให้เสียงภาค ซาโตมิ ครับผมคนต่อไปก็ ฟูมิโกะนะครับผมนะผู้ให้เสียงภาค ยามาโมโตะ โนโซมินะครับนะ คนต่อไปก็ ฮิเดโกะ อาจมีเสียงรบกวนนะครับเขาด่ากันอะไรไม่รู้ ผู้ให้เสียงภาค มิยา เกะ มาลีนะครับนะ คนต่อไปก็ มิกะ ผู้ให้เสียงภาค ฮาระ อะไรเนี่ย ฮาระซายูริ เอ้ย เขียนผิดหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ อาจจะเขียนผิดก็ได้เว้ยลืมแต่ผมให้คนอ่านออกก่อน <laughs> 8ก็ ผมคงเรียกเล่นกันไป8คนต่อไป <laughs> โยชิมิ ผู้ให้เสียงภาคมัตสึ เดะ ริซาเอะนะครับนะ คนต่อไปก็ ฮิซึกิ ผู้ให้เสียงภาคคาเอะโมโตะ มิไอฮิซา โกะ นะครับเชี่ยซื่อแม่งจอมยุทธไปไหนวะ <laughs> กูยอมแพ้จริง โอ้ภาษาญี่ปุ่นนี่เอ้ยใช่ภาษาญี่ปุ่น <laughs> โอ้ซื่อคนญี่ปุ่นนี่สุดยอดเลยครับผมว่าคนต่อไปก็คนสุดท้ายแล้ว มุ ซึ หรือเปล่ามุซึ ผู้ให้เสียงภาคก็ เซริซาวะ ยู นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะจ๊ะ เสียงฟังดังชัด ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เนี่ยไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้ เดี๋ยวคลิป <laughs> เดี๋ยวมาแจ้งเตือนทุกสถานการณ์นะครับนะ โอเค ก็จบแล้วแค่นี้นะ